สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่บ้านน้อยยายลินอินดี้นะคะเมียฝรั่งเล่าเรื่องค่ะเมื่อนี้ยายลินสิมาจวดจวดหัวข้อเรื่อง เมียฝรั่งเฮ็ดงานพิเศษได้หลายเท่าใดได้เท่าไหร่นะคะยายลินกะสิเว้าเทิงเสียงภาษากลางแหน่ภาษาอีสานแหน่ปนกันไปขออนุญาตบาดคำ FC ทุกๆท่านหลายๆเด้อค่ะเด้อเมื่อนี้กะสิมาส่งผมหัวอายะแหน่จักหน่อยกะสร้างมันเถาะสามมื้อดีสี่มื้อปวงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องค่ะ การสู้ชีวิตในต่างแดนเนี่ยยายลินอยากเว้าสู่ฟังเด้พี่น้อง เพื่อว่าสิเป็นกำลังแรงใจหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้สาวๆคนไทยหลายๆท่านสาวๆไทยหลายๆท่านที่สิโบยบินมาใช้ชีวิตในต่างประเทศ ได้รับรู้รับฟังรับชมเพื่อว่าสิเป็นไอเดียดีๆให้พี่ให้น้องบ่ทางใดกะทางหนึ่งเนาะค่ะเนาะในการดำรงชีพ สู่ชีวิตในต่างแดนค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อเฮามานี่แล้วนี่พี่น้องมันสิเป็นโลกอีกใบหนึ่งนะคะโลกแห่งความเป็นจริงพี่น้องค่ะเฮาบ่ได้แล่นอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์หรือว่าแล่นอยู่ในทุ่งดอกกุหลาบพี่น้องค่ะค่ะ ดังนั้นแล้วการมาใช้ชีวิตในต่างแดนนี่มีการสู้ชีวิตหลากหลาย เพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะเนาะ สาวๆหลายๆท่านก็มีความเข้มแข็ง เติบอยู่ดอกค่ะ สาวไทยทุกๆคนนะคะ ขอชื่นชมในความเก่งกล้าแล้วก็เข้มแข็งหลายๆเนาะค่ะเนาะถ้าเฮาบ่เข้มแข็งเฮาบ่เก่งเฮาก็อยู่บ่รอดบ่ว่าเฮาสิอยู่ในต่างแดนก็ดี หรือว่าอยู่เมืองไทยก็ดีเนาะค่ะเนาะแต่ว่าในเมื่อเฮาโบยบินมาถึงต่างประเทศแล้วมาสู้อยู่ในต่างแดนนี่ มันคุ้มค่ากับที่เฮาสู้พี่น้องคะสู้ในที่นี่ทั้ง การทำมาหากินแล้วก็การ แก้ปัญหาต่างๆนะคะ ถ้าเฮาแต่งงานกับสามีคนไทยกับคนไทยแม่นบ่ภาษาเดียวกัน ขึ้นโรงขึ้นศาลเฮาก็ยังเว้าภาษาเดียวกันได้ มันสิเข้าใจง่าย มันก็จากเรื่องยากก็สิง่ายขึ้นในระดับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเฮามาใช้ชีวิตในต่างประเทศแต่งงานกับชาวต่างชาตินี่ ในกรณีสู้ชีวิตสู้ปัญหาแก้ปัญหาต่างๆ ในกรณีหย่าร้างอีหยังหมู่นี่นะมันค่อนข้างสิยากพี่น้องถ้าเป็นขอเป็นความขึ้นโรงขึ้นศาลกับฝรั่งผู้เป็นเจ้าของ พื้นเพของเขาผู้เป็นเจ้าของท้องถิ่นนั้นๆเนาะค่ะเนาะ ถึงได้บอกว่าการสู้ชีวิตในต่างแดนมีหลากหลายพี่น้องบ่แม่นสู้แต่เฉพาะการทำมาหากิน สู้ทางด้าน กฎหมายต่างๆ เพื่อความอยู่รอดของเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็สาวไทยหลายๆท่านก็ผ่านพ้นปัญหานั้นๆ ไปได้ด้วยดี หลายๆคนเนาะค่ะเนาะแต่ว่ากว่าหลายๆคนจะลุกขึ้นมายืนได้ยืดอกยิ้มได้ซุมื้อนี้หลายๆท่านก็ผ่านมรสุมชีวิตหลากหลายเหตุการณ์เนาะค่ะเนาะยายลินก็ขอชื่นชมในความเข้มแข็งในความสู้ของทุกๆคนเด้อค่ะเด้อสำหรับสาวๆผู้ที่สิโบยบินมาใหม่นี่ฟังแล้วก็ให้เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะแล้วยายลินก็ขออวยพรให้อย่าได้พบได้พ้อทุกข์อันใดเด้อค่ะเด้อบ่ว่าสิทุกข์จาก สามีตบตีก็ดี ทุกข์ในการทำมาหากินถืกเขาคดเขาโกงหรืออีหยังกะสร้างไปทางบ่ดีนี่อย่าให้พบให้พ้อคันหมู่เจ้าบินมาแล้วก็ขอให้พบ โชค ประสบโชคดีได้อยู่ได้กินเนาะค่ะเนาะสมกับที่ห่างบ้าน จากบ้านนอนจาก บ้านเกิดเมืองนอนเฮามาพี่น้องจ๋า บัดนี้ยายลินมาใช้ชีวิตอยู่นี่หลายปีช่องทางการทำมาหากินต่างๆก็มีหลากหลายพี่น้องมีหลากหลาย อาชีพ นี่ เงินสิดีคักเด้พี่น้องค่ะ ยายลินได้เดินทางไป พักผ่อนกับหมู่ยายลินก็ได้มีโอกาสไปเฮ็ดงาน ดูแลร้านนวดให้หมู่นำแน่เจ้าของก็เฮ็ดงานนำแน่เนาะค่ะเนาะค่ะซึ่งร้านนวดในประเทศอังกฤษนี่ยายลินเคยเว้าลงในคลิปให้ฟังแล้วว่ามันจะมีอยู่2ชนิดนะคะระหว่างสายขาวกับสายดำ สายดำยายลินก็เคยเว้าไปแล้วว่าเป็นแบบใดพี่น้องก็ไปหาฟังเอาเด้อค่ะเด้อยายลินเว้าไว้หลายเติบส่วนสายขาวเป็นแบบใดยายลินก็เว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ซึ่งร้านนวดที่ยายลินไปเฮ็ดงาน ไปดูแลร้านให้หมู่ในช่วงจังหวะที่หมู่ไปเรียนเพิ่มเติมอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ ยายลินก็มีโอกาสได้ศึกษาค่ะยายลินบ่เก่งดอกพี่น้องแต่ก็พอเอาตัวรอดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยายลินนวดรักษายังบ่ทันได้เป็นค่ะพี่น้องยายลินเป็นแค่นวดพื้นฐานเฮาทั่วไปเนาะค่ะเนาะค่ะกะเว้าตรงๆจังซี่ล่ะค่ะ บาดนี่เงินดีบ่เงินดีอยู่เด้พี่น้องค่ะยายลินไป2 อาทิตย์เนาะค่ะเนาะไปกินไปนอนอยู่บ้านหมู่พี่น้องก็ไปเปิดร้านให้เขาแต่เช้ามื้อใดหมานก็ได้หลายอยู่พี่น้องค่ะ หมู่ก็จ่ายชั่วโมงละ25 ปอนด์เนาะค่ะเนาะหาลางมื้อยายลินก็ได้100กว่าปอนด์ ในช่วง2 อาทิตย์นี่ มันเป็นเงินก้อนใหญ่เด้พี่น้อง ภายใน2อาทิตย์นี่บ่ได้เฮ็ดงานเต็มที่ด้วยซ้ำนะคะ เวลาลูกค้ายุ่งๆก็นวดจนมือหยิกมืองอคือกัน เวลาช่วงลูกค้าบ่เข้าก็นั่งจนหาวนอนคือกันค่ะ ซึ่ง ก็บ่ได้ขาดทุนอีหยังเพราะว่าการลงทุนของยายลินคือการเดินทาง ทุกๆที่ที่เราไปเราก็ต้องลงทุนแม่นบ่มันบ่มีอีหยังใดมาฟรีๆจากโลกใบนี้ดอกค่ะ ทุกอย่างก็ต้องลงทุนทั้งนั้นเนาะค่ะเนาะลงทุนการเดินทางลงทุนทั้งเวลาลงทุนทั้งกายและใจความพร้อมของเรานะคะ ลงทุนที่จะดึงวิชาชีพ หากคุณเก่งอยู่แล้วเฮาก็ได้ฝึกปรือเพิ่มขึ้นไปอีกคันเฮาบ่เก่งเฮาก็เรียนรู้ไปเพื่อต่อยอดให้ตัวเองได้มีอาชีพ พิเศษรายได้พิเศษอีกครั้งหนึ่งนอกเหนือจากงานประจำที่ทำนะคะยายลินมีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วพี่น้องค่ะอย่างเช่นงานทำความสะอาดที่ยายลินเคยเว้าให้ฟังนี่แหละค่ะ ส่วนเวลาช่วง holiday ของยายลินนี่ยายลินบ่ holiday ซื่อๆยายลินไปหาเฮ็ดงานรับ job กับหมู่กับพวก ผู้ใดจ้างยายลินไปขายของซอยกับเขามื้อละ4,000 5,000 บาทมื้อละ100กว่าปอนด์ยายลินก็ไปพี่น้องค่ะกินนอนนำเพิ่นพุ่นละนอนกลางดินกินกลางทรายยายลินก็ไปขอให้เป็นเงิน ส่วนร้านนวดนี่ ก็เป็นงานในโฮมเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานในร้านนวดเฮาก็บ่ได้ตากฟ้าตากฝน คือเฮาไปค้าไปขายไปขายของนำงานไทยต่างๆนี่คันฝนตกฟ้าฮ้องเฮาก็ลำบากตรงนั้นแน่ บาดนี้ รายได้ดีบ่ว่าติเฮ็ดงาน2อาทิตย์บ่ได้เต็มที่ปานใดถ้าตีเป็นเงินไทยยายลินได้เงินกลับมา 40,000 กว่าบาทค่ะพี่น้องคะตีเป็นเงินไทยแล้วเป็นเงิน40,000 กว่าบาทนะคะยายลินก็ได้แบ่งให้แม่ส่งไปให้แม่แม่เอ้ยลูกนวดมาได้เด้อ ส่วนหนึ่งก็ส่งไปให้หลานน้อยซื้อ ชุดนักเรียนเปิดเทอมเนาะค่ะเนาะหลานยายลินอยู่คนละหม่องละบ่อนให้ก็ให้คือกันพี่น้องคะส่งให้ผู้หนึ่งแล้วก็ยังผู้หนึ่งยายลินก็ใส่ เงินตัวนี้ล่ะที่ยายลินหามาพิเศษนี่ล่ะพี่น้องเอามาใส่ส่งกลับบ้านเอามาใส่ส่งให้หลานเอามาใส่ส่วนตัวเจ้าของ พี่น้องก็สิถามเอาเฮ็ดงานประจำเงินบ่พอใส่ติบ่พอดอกพี่น้องจ้า บ่พอค่าครองชีพสูงค่าเช่าบ้านก็หลายยายลินจำเป็นต้องหางานเฮ็ดงานเพิ่มในช่วง holiday เจ้าของเพื่อเอามาจับจ่ายใช้สอยในส่วนที่ขาดเนาะค่ะเนาะค่ะ เปิ้นก็สิถามเงินยาเบิดละบ่ ก็บ่เบิดดอกค่ะ เป็นหยังยายลินจะต้องออกเดินทางไปทำงานสู้ชีวิตระหกระเหินไป เพราะว่ายายลินบ่อยากแตะเงินเก่าพี่น้อง ถ้าเฮายังมีกระดูก เอ้ย ยังมีความแข็งแฮง แข็งแรง สุขภาพยังพอไปไหว เงินเก่าเราจะไม่แตะพี่น้อง ยายลินมันบ่ได้มีหลวงมีหลายดอกพี่น้อง ก็ย้อนมันมีบ่หลายนี่ล่ะ เลยบ่อยากแตะค่ะ ก็เลยต้องออกเดินทางไปหาส่วนต่าง มาไว้ใส่หม่องหั้นหม่องนี้ เพื่อไม่ให้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วยุบลงไปเนาะค่ะเนาะ นี่คือวิถีชีวิตการสู้ในต่างแดนอีกด้านหนึ่งของสาวไทยนะคะ หลายๆ ท่านก็เฮ็ดคือยายลินนี่ล่ะ พี่น้องก็สิถามว่าเงิน 3-4 หมื่นได้มานี่ ได้เสียภาษีให้หลวงบ่ บ่ได้เสียค่ะ แต่เจ้าของร้านเพิ่นเฮ็ดเรื่องเสียของเพิ่นเรียบร้อยแล้ว เงินม้วนนี้เป็นเงินที่เพิ่นจ่ายค่าชั่วโมงของเฮาค่ะ พี่น้องค่ะ ยายลินไปแค่ฮอลิเดย์ ไปแค่บางช่วงบางตอน เฮาบ่ได้เสีย เพราะว่างานประจำยายลินก็เสียภาษี เสียแท็กซ์ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว ตัวนี้ยายลินเอาออกมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังซื่อๆ เด้ค่ะ ซึ่งหลายๆ คนบ่ว่าแต่คนไทยฝรั่งเขาก็เฮ็ดพี่น้องคะ รับจ็อบเสาร์อาทิตย์เขาก็ไป พอได้ซื้อข้าวต้มขนม หรือว่าซื้อเสื้อผ้าสวยๆ ซื้ออิหยังก็ได้ ที่เฮามีเงินแล้วเฮาอยากซื้อ แล้วเฮาก็มีศักยภาพที่สิซื้อ พี่น้องคะ ค่ะ นี่คือการสู้ชีวิตอีกด้านหนึ่งในการหาเงิน 2 อาทิตย์หาเงินได้เท่าไหร่ 40,000 กว่าบาทไทยพี่น้องค่ะ ภายใน 2 อาทิตย์ หมู่ก็อยากให้ยายลินไปประจำ แต่ยายลินไปบ่ได้ ถ้ายายลินสิไป มันต้องมีอีหยังเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าที่ยายลินเป็นอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ายายลินก็ไปเป็นบางช่วงบางตอน ซอยหมู่ซอยพวกได้อยู่พี่น้องค่ะ เรียนรู้ไปนำ ความรู้มีไว้ดีเบิดพี่น้อง เฮ็ดอันหนึ่งบ่ได้ เฮาก็เฮ็ดอันหนึ่งได้ค่ะ สาวๆ ไทยที่สิมาอยู่ในต่างประเทศนี่ อัดมาให้เต็มที่นะคะ ทักษะต่างๆ วิชานวดรักษาเส้นอิหยังก็แล้วแต่ที่เจ้าคิดว่ามันสิเป็นทรัพย์สินทางปัญญาของเจ้าได้ เอาติดโตมาหลายๆ พอเจ้ามาอยู่ในต่างประเทศแล้ว ป่องไปบ่อึดบ่อยาก ว่าแต่เจ้าบ่ขี้คร้าน ว่าตั้งแต่เจ้าดิ้นรนที่สิขวนขวายหา บ่ต้องไปรอดอกนำผัวนั่น บ่ต้องไปรอกับผู้ชาย มันเสียเวลา หาเอาเองโลดพี่น้อง สาวๆ ทุกวันนี้แกร่งพอ โอ้ย ขอโทษค่ะ สาวๆ ซุมื้อนี้เข้มแข็งแล้วก็แกร่งพอเนาะค่ะเนาะ เขาให้ก็ดี เขาบ่ให้เฮาก็หาเอา ยิ่งตัวคนเดียวอย่างยายลิน ยิ่งต้องเข้มแข็งและแข็งแกร่ง แล้วก็ต้องหาให้ได้ แล้วก็ต้องใช้ให้เป็นพร้อมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือวิถีชีวิตต่างแดนอีกด้านหนึ่งที่ยายลินเอามาเว้าให้ฟังเด้อค่ะเด้อ คิดว่าสิมีประโยชน์บ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งให้พี่ๆเพื่อนๆสายฝอ หรือว่าบ่ได้สายฝอก็ดี ได้รับชมรับฟังไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็หวังว่าอ้ายน้องสิชื่นอกชื่นใจกับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ เป็นประโยชน์แน่บ่น้อยก็หลายเด้อค่ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำจวดๆจบไปสะก่อนพี่น้องจ๋า ยาวอีกแล้ว ยาวอีกแล้ว พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ มีอีหยังจวดจวดให้พี่ให้น้องฟังคือเก่า ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ